จากการจับกุมผู้ต้องหารายนี้นะครับ ก็คือ เราตามมาประมาณสามปีนะครับ ก็คือพฤติการเนี่ยก็คือจะไปติดต่อตามพวกสถาบันกวดวิชานะครับ ที่ เหมือนว่าบางทีจะเซ้งกิจการนะครับว่าว่าจะเข้ามาซื้อกิจการต่อนะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นเนี่ย พอพอติดต่อเสร็จแล้วเนี่ยพอคนที่จะเซ้งเนี่ยกลับกลับ กลับบ้านไปหรือปิดปิดอาคารไปนะครับ นี่ก็จะกลับเข้าไปแล้วก็ไปใช้ครีมตัดเหล็กนะครับมาตัดเข้าไป แล้วเข้าไปลักของที่ในในสถาบันกวดวิชานั้นนะครับ โดยถ้ามีพยานข้างเคียงมาเห็นเนี่ยก็จะบอกว่าอ๋อได้ติดต่อขอเซ้งกิจการไปแล้วทั้งที่จริงๆแล้วยังไม่มีการเซ้งกิจการ ครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยคนร้ายรายนี้ได้ทำมาหลายหลายรายนะครับ ถ้า ถ้าใครโดนคนร้ายรายนี้ ก่อเหตุนะครับ ก็มาดูตัวได้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่
มีหมายจับอยู่เก้าหมาย
แล้วก็มีหมายจับ
ก็มี น่านเชียงใหม่
น่านเชียงใหม่
สิงห์บุรี
ลำพูนสิงห์บุรี
ลำพูน
ลำพูน
บางซื่อ
แล้วก็
อืม
เชียงราย
กรุงเทพ
แล้วก็ที่กรุงเทพครับเชียงรายอีกครับ
ครับ ครับ
ก็ ถ้าของจำนวนมากเขาก็ใช้รถ จ้างรถมาขนไปครับ
อืม
ทุกอย่างพวก
ทุกอย่างครับ
โต๊ะเตอะเอาหมดครับอย่าง
เอาหมด
อืม
ล่าสุดนี่เขามีครกเล็กๆก็เอาหมดรองเท้า
คกคกก็เอา
ครับ เอาทุกอย่างที่ขนได้
เพราะว่าเขาทำทีไปเซ้งร้านเขาไปแล้ว แล้วก็พอเจ้าของร้านเขาปิดร้านหรืออะไรเนี่ย ก็แอบ แอบไปขน โดยชาวบ้านก็นึกว่า
อืม
เจ้าของบ้านอนุญาตให้ไปขนนะครับ
เขาเขาเขามาติดต่อขอซื้อบ้านนะครับขอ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 เซ้งขอเซ้งบ้านแล้วแบบ เออแล้วช่วงนั้นผมกำลังจะไปต่างจังหวัดไปลำปางแล้วเขาก็เลยแบบสอบถามข้อมูลว่าผมไม่อยู่กี่วันผมอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงกี่วันผมก็บอกว่าตอนนี้ผมไม่ว่างคุยด้วยนะถ้าคุณจะมาคุยด้วยเซ้งผมเนี่ยเอาไว้ค่อยกลับมาวันศุกร์แล้วค่อยคุยกันแล้วกันแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็ เออแล้วผมก็ไปไปลำปางเลย
อืม
พอไปลำปางเสร็จก็กลับมาวันศุกร์ <laughs> มันก็ หายหมดเลย
อืม
ถามข้างบ้านว่าข้างบ้านเขาเห็นเหมือนกันเห็นมาขนเหมือนกันขนอยู่สามวันเงี้ยฮะมาตัดกุญแจโดยข้างบ้านบอกว่าเขาอ้างเหตุผลว่าผมมาเซ้งให้เขาแล้ว
อ๋อ
อ๋อผมก็บอกว่าผมยังไม่ได้เซ้งให้เขาแค่มาคุยเฉยๆ
อืม อืมอืม
มาคุยว่าเขาจะเซ้ง
อืม
อ่าแล้วเขาก็สอบถามนู่นนี่นั่นนั่นนั่นทุกอย่างเลย
เขาเขาก็คล้ายๆสื่อว่าเออจะไม่อยู่บ้านวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นเงี้ยฮะแล้วผมเองก็ชะล่าใจว่า ไม่คิดว่าจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เขามาตัด ครั้งหนึ่งแต่ว่าผมอะเคยโดนเขามาติดต่อครั้งหนึ่งละเมื่อสี่ปีที่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจและไม่อยากจะฟันธงแน่ใจว่าเป็นเขา
อืม
เงี้ยฮะ ก็ ก็ตรงนี้ก็มันครั้งที่สองที่เขาเข้ามาหาผม
อืม
นี่เป็นครั้งที่สอง
แล้วสามครั้งที่เขาขนไปนี่หมดหมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลยครับ
เกลี้ยงเลย
ทุกอย่างในบ้าน
ทุกอย่าง
ยาสระผมสบู่แป้งยังเอาไปเลย <laughs> ผมแบบโอ้โหแบบไม่เหลืออะไรไว้ให้ผมแบบคือสิ่งที่เหลืออยู่คือผมสิ่งที่ผมเอาไปลำปางด้วย
อืม อืม
นะนั่นคือสิ่งที่เหลืออยู่
ครับ
แล้วก็กลับมาก็เจอแต่ห้องว่างๆ
อืม
แชร์ไปว่าอยากอยากจะให้แบบตามตัวให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับเจอกันได้ยังไง เขาอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็ผู้หมวดเขาก็เลยแบบรู้ข่าวเขาก็เลยแบบช่วยประสานงานให้
อืม
แล้วก็ได้ผู้หมวดได้กองสืบสวนทางเชียงใหม่เนี่ยประสานงานเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วยตามจับมาให้
ครับ อืม
เงี้ยครับก็ต้องขอขอบคุณ
อันนี้ได้ของของของครบไหมครับ
ไม่ครบครับ
ไม่ครบ
ครับส่วนใหญ่ที่จะหายไปก็คงจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างอย่างเช่นแอร์สี่ตัวนะครับพัดลมสองตัวอย่างเงี้ยฮะทีวีอีกเครื่องนึงจอใหญ่กว่านี้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ คอมพิวเตอร์นะครับเครื่องซักผ้าที่เขาบอกว่าเพิ่งเอาไปขาย นะฮะตู้เย็นตู้เย็นก็ไม่ได้
อืม
เป็นเป็นเป็นเครื่องใหม่นี่ไม่ใช่ของผมละสงสัยเขาเอาแบบเอาของผมไปขายละเพราะว่ามันเก่าละ
อืม อืม
เขาก็เลยเอาอันใหม่ มาพวกนี้ครับ
อืม